อ่า ขอจัดผมผมแป๊บนึงนะ โอเคอันนี้โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาพบกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันที่ฉันลดน้ำตาลนะคะ วันนี้หน้าตาคือแบบง่วงมาก ง่วงจริง ไม่จ้อจี้ ง่วงมากๆเลยค่ะ ก็จะขออัปเดต สอง วันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก ก็คือวันเนี้ยเนี่ยแหละ คืออ่าพอดีว่า ติดภารกิจนะคะ ค่อนข้างหนักหน่วงเลยก็คือการเลี้ยงหลาน ก็เลยทำให้แบบ อ่าไม่ไม่ไม่ได้มีเวลาแบบว่างมานั่งแบบ มานั่ง summarize หรือแบบสรุปให้ทุกคนฟังนะคะ ก็พอดีว่าต้องไปดูแลหลาน <laughs> นะ เออคุณแม่เอาไม่อยู่นะคะ ก็ ต้องเป็นเรานะคะ ก็เลยแบบทำให้แบบ อืมมีผลต่อการนอนไหม มี แล้วก็ อย่างที่อย่างที่เคยบอกนะคะว่า อุ๊ยขอโทษนะคะ ขอปรับกล้องนิดนึง แอร์เพิ่งเปลี่ยนใหม่ หมายถึงแอร์เพิ่งล้างใหม่นะคะ ก็เลยทำให้เนี่ย โอ้เย็นฉ่ำเลย เปิดแอร์ทีไรก็แบบ อืม เย็นฉ่ำ แล้วมันแล้วมันรู้สึกแบบ โอ้โห มันเป็น feeling ที่ดีอะคือแบบ อ่ะโอเค ตอนตอนที่นั่งอยู่อยู่อยู่ที่โต๊ะคอมอาจจะแบบเปิดแค่พัดลมใช่ไหมแต่แต่ทีเนี้ยคือเปิดพัดลมกับแอร์ แล้วแบบกะว่าแบบว่าเฮ้ย เดี๋ยวไปแบบเอนตัวบนเตียงสักแป๊บหนึ่ง ปรากฏว่า หลับยาว งงมาก ฉันแค่ไปเอนตัวแป๊บเดียว ฉันว่ามันแป๊บเดียวนะ แต่หลับยาวเลย ก็เลยแบบ โอ้ my gosh ตอนนี้ก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่าเหมือนนอนไม่พอนะ เพราะว่าเหมือนแบบอารมณ์แบบตื่นมากลางดึกอะแต่จริงๆ คือตอนนี้มันไม่ดึก คือตอนนี้มันแบบ เช้า <laughs> ของ ทุกคน ใช้ชีวิตอยู่ time zone อเมริกามานานนะ แล้วมันแล้วตอนนี้คือมันแบบ เช้า อืม ใช่ อ่ะ แล้วก็อัปเดตหน่อยก็คือล่าสุดเมื่อกี้เลย เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย เน็ตเน่า โอ้ โทรหาชะเอ่อ โทรหา call center เอ ไอ เอส แล้วค่ะ ก็คือเหมือนตัวเราเตอร์จะมีปัญหา ก็เลย เขาเลยบอกว่า อ่า ขอให้ทางทีมวิศวกรเนี่ย เช็คดูระบบภายในให้นะคะ จากต้น จากต้นทางนะ ยังไม่ได้แบบส่งทีมวิศวกรมาแบบ มา มาที่บ้านเรานะคะ ก็ คือถ้าสมมติมาบ้านก็จะเจอกับ แมวมากมาย ทำให้เราต้อง อูอีอา อูอีอาอา อูอี อีกรอบนึง เหมือนวันที่เขามาแบบล้างแอร์ให้อะก็คือต้องเก็บแมวทุกตัวเลย ไม่อย่างนั้นก็คือแบบทำงานไม่ได้แน่นอน เออ ก็แบบแล้วในหัวตอนนี้ก็มีแต่อูอีอาอูอีอาอูอี ไม่ได้ สมองฉันโดนเล่นงานด้วยอาอูอีอา เราบอกเลยว่าเราขอโทษเรื่องนี้ เราขอ คาดโทษเรื่องนี้ให้กับยูกินะ ไอ้เจ้ายูกินะมันเอาเพลงนี้มาใส่หัวเรา แล้วเนี่ย สามสี่วันแล้วเนี่ย เอาออกจากหัวไม่ได้เลย มันอูอีอา อูอีอา อาอา ตลอดเลยเนี่ยแบบ โอ้ my god ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ เอ่อ อย่างที่เราจะ เอ่อ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะ summarize ก็คืออย่างที่เราบอกว่า เราดื่มน้ำที่ผสมอุทัยทิพย์ใช่ไหม มันช่วยจริงๆเว้ยคุณ มันสดชื่นมากอะ คือดื่มแล้วสดชื่น รู้สึกสดชื่นมาก รู้สึกว่า เออ น้ำอร่อยขึ้นเยอะเลย ก็เลยทำให้ตอนเนี้ยดื่มน้ำเปล่าได้ ได้ ได้เยอะกว่าปกติ แต่ว่าไม่ ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะ เพราะว่า เดี๋ยวอีก ห้า ห้ากับอีกประมาณเก้าวัน อีกประมาณเก้าวัน เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาหมอแล้ว เออ พอดีรอบนี้หมอนัดนานมาก ก็เลยแบบ อ่ะ เดี๋ยวรอชั่งตอนไปหาหมอเลยแล้วกัน ก็จะได้รู้กันเลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> แต่คิดว่าไม่ได้ลดเยอะนะคะ เพราะว่า เอ่อ เรื่องคือการลดน้ำตาลของเราเนี่ย เป้าหมายไม่ใช่เรื่องของการลดน้ำหนัก เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายควบคู่กัน แต่เป็นการลดการกินน้ำตาลเพื่อให้แบบว่า อืม ไม่ให้น้ำตาลมันเกินอะแล้วก็อาจจะเกิดแบบเสี่ยงการเป็นเบาหวานได้อะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือเป้าหมายหลักที่เราตั้งไว้นะ โอเค แบบยอมรับเลยว่าที่ไปบนกับพี่พิชชี่อะก็ส่วนหนึ่ง แต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ อันในเมื่อแบบว่าไปบนแล้วเราก็ทำตาม ทำตามคำพูด นั่นแหละ คือจุดที่แบบสำคัญที่สุดนะคะ มาดูกันว่าเราจะสามารถทำ ทำได้จนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไหม คืออย่างที่ทุกคนรู้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันมันยาวมาก เพราะงั้นเนี่ย <sighs> ไม่ได้ท้อนะ ง่วง <laughs> ง่วง ง่วงเท่านั้นเลย ง่วงล้วนๆเลย โอเค งั้นเดี๋ยว คลิปนี้ สำหรับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันที่ฉันลดน้ำตาลวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบสอง สามารถไปสั่งพิซซ่าฮัทได้นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ย ขายให้เขา เขาไม่ได้ปสปอนกูด้วยซ้ำเนี่ย โอ้ย ก็ตามนี้ค่ะ คือ ช่วงนี้ก็คือเราก็จะกินแต่แบบน้ำเปล่า มากๆเลย เพราะว่าแบบ มันอร่อย มัน มันแบบมัน ใช่ แต่ก็กินข้าวปกตินะคะ ไม่ได้แบบลดคงลดข้าวอะไรก็แบบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดูแลแมว แล้วก็มีอีกหน้าที่หนึ่งเข้ามาก็คือการ เอ่อ เลี้ยงหลานนะคะ ก็ถ้าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่จนจบนะคะ ไม่ เอ่อ ไม่ต้องพยายามที่จะ ดึงหนังตาเราขึ้นอย่างเงี้ย คือเราง่วงมาก <laughs> ตอนเนี้ย คือตาเราจะปิดแล้วเราง่วงมาก แต่คือผมเรายังไม่แห้งเนี่ย ตอนนี้คือผมข้างหลังเรายังไม่แห้ง เรารอผมแห้งเนี่ย แล้วผมแห้งปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปนอนแบบเราจะไปสไลด์ตัวลงเข้าแบบ ที่นอนเนี่ย เนี่ยคุณ เดี๋ยวเราหันหน้าไปให้ดู ที่นอนของเราเนี่ย เนี่ย มันรอเราอยู่แล้ว ไม่ไม่เออแบบ คุโรมิเนี่ยมันรอเราอยู่แล้ว เราแค่เหลือแค่สไลด์ตัวเข้าไป อยู่กับคุโรมิ แล้วก็ จะมีเหล่า น้องแมวทั้งหลายที่ ตอนนี้เอ่อนอนอยู่รอบตัวไปหมด <laughs> เต็มไปหมดเลย แมวเต็มไปหมดเลยอ่ะ เออ รอแค่นั้นจริงๆค่ะ เพราะงั้นเนี่ย คลิปนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ ไม่ตัด แล้วก็อาจจะ อัพขึ้นเลย <laughs> จาก จากมือถือ เพราะว่า เน็ตเน่า <laughs> ยังไงก็ ฝากไปด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในอัปเดตครั้งหน้า จะเป็นวันไหน รอติดตามชม วันนี้ บ๊ายบาย ฉันไปนอนจริงๆนะ ฉันไม่ได้จ้อจี้ ฉันแค่รอผมแห้ง